ราศีมีนนะคะ เปิดไพ่ให้คุณในช่วงของเดือนพฤศจิกายนที่กำลังจะมาถึง โอ้ไม่ใช่สิ ถึงแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 6 แล้วด้วยซ้ำ ต้องขอโทษคลิปออกช้าไปนิดหนึ่งนะคะ แล้วคุณก็เป็นราศีสุดท้าย ที่ วนมาเจอนะคะ เหมือนกับทุกๆ ครั้งเนี่ย ราศีมีนจะเป็นราศีสุดท้ายของจักรราศีนะคะ แล้วในการที่การเป็นราศีสุดท้ายของคุณมันไม่ได้เป็นเหตุบังเอิญนะ มันมีเหตุและผลในการที่ราศีมีนจะอยู่ตรงจุดที่คุณอยู่นี้นะคะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณตอนนี้นะ Seven of Swords อารมณ์ดึงๆ อารมณ์หน่วงๆ อารมณ์ที่ทำอะไรไม่ได้อย่างใจ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกที่ว่า คุณเหมือนไว้ใจคนรอบข้างไม่ได้เลยอะ Seven of Swords เป็นเรื่องของความรู้สึกที่ไม่รู้จะพึ่งพาใครนะคะ เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ น่าจะเกิดขึ้นมา ในช่วงที่ดาวเสาร์ซึ่งอยู่ในราศีคุณเนี่ยเขาเดินถอยหลังข่าวดีก็คือว่าประมาณวันที่ 15 พฤศจิกายนไปนะคะ มันจะโอเคขึ้น มันจะเบาตัวลงนะคะ ไอ้ที่หนักที่หน่วงมันจะรู้สึกดีขึ้น เพราะว่าดาวเสาร์จะเริ่มเดินหน้านะคะ แต่ก็พอเดินหน้าไปได้สักพักหนึ่งมันก็จะมีกรณีของดาวพุธซึ่งจะเดินถอยหลัง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทุกราศีจะต้องเจอนะคะดาวพุธเดินถอยหลังการสื่อสารหรืออะไรก็จะสับสนงุนงงนิดหน่อย ถ้ามีเรื่องของการเดินทางขึ้นมาเนี่ยเผื่อเวลาไว้ด้วย ถ้ามีเรื่องของการเซ็นสัญญาเอกสารอะไรขอให้ดูให้ดีนะคะ อย่าเพิ่งซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรในช่วงที่มี ดาว retrograde นะคะ อันนี้จำไว้เลยทุกรอบนะคะ เพราะว่ามันมีสถิติที่เกิดขึ้นจริงๆอะว่าไอ้สิ่งของที่เราซื้อมามันต้องส่งคืนหรือมันมีปัญหาหรืออะไรประมาณนี้ ซื้อไปหลังวันที่ 15 ธันวาไปแล้วนะคะ แต่ 15 ธันวานะ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวต้องไปดูกันในคลิปของเดือนถัดไป น่าจะเป็นช่วงเวลาของการที่มีการ square ของดาวเสาร์ซึ่งอยู่ในราศีคุณ แล้วไป square กับ ยูเรนัสนะคะ ถ้าจำไม่ผิด แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่คุณต้องกังวล แต่มันอาจจะเป็นสิ่งเก่าสิ่งเดิมที่คุณทำตกค้างเอาไว้ แล้วมันยังทำไม่สำเร็จ ทำไม่ได้ติดอารมณ์หน่วงๆหรือว่า เพื่อนร่วมงานมีปัญหา หุ้นส่วนมีปัญหาอะไรพวกนี้ ตอนนี้มันอาจจะกระเตื้องขึ้นในช่วงวันที่ 15 พฤศจิกาไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นคุณจะรู้สึกโอเคขึ้นมากในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรู้สึก เกี่ยวกับเรื่องการเงินกับการเงินที่เกิดขึ้นจริงๆ เลขในบัญชีไม่เหมือนกันนะ ไอ้ตัวเลขในบัญชีขอเป็นไพ่ใบนี้คือ Malika of Coins คือคุณทำและโฟกัสในเรื่องของรายได้ เรื่องของสิ่งที่คุณทำงานมานะคะผลของมันจะเกิดขึ้น ผลอาจจะเป็นเงินที่ควรจะต้องได้นะคะลูกค้ายังไม่ได้จ่าย หรือว่าอาจจะเป็นเงินตกเบิกอะไรก็แล้วแต่ที่ออกไปก่อนทำไปก่อน หรือว่าลงทุนไปก่อนเนี่ยตอนนี้จะได้กลับเข้ามา แต่ว่าไพ่ใบนี้ Nine of Coins มันไม่ได้เป็นเรื่องของเงิน แต่มันเรื่องของความรู้สึกอิ่ม ความรู้สึกเติมเต็ม ความรู้สึกมีพร้อมนะคะ ความรู้สึกที่คุณไม่ได้รู้สึกขาดอะไรนะคะมันเป็น energy ที่ สบายๆนะราศีเมษขอโทษค่ะราศีมีน สบายๆ คุณได้ไพ่ ที่เป็น energy ที่ดีๆนะคะอีก3ใบนะคะ เราดูแค่6ใบนี่แหละ เราก็รู้แล้วว่ามีนน่าจะเป็นคนที่ลอยตัวที่สุดนะ อาจจะเป็นคนที่โชคดีที่สุดก็ได้ เพราะมีเรื่องของการเฉลิมฉลอง มีเรื่องของข่าวดีเข้ามานะคะ Four of Staff นะ ไอ้ที่หน่วงๆอยู่ตอนเมื่อกี้ช่างมันเถอะ เดี๋ยวคุณจะได้ทั้ง Nine of Coins แล้วก็ Four of Staff เห็นไหม Energy และสีของไพ่มันจะบอกอารมณ์บางอย่างอยู่นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็ได้ไพ่ High Priestess นะคะ ในเรื่องช่วงเวลานี้ อาจจะเป็นด้วยการที่พลูโตกำลังจะย้ายราศีเข้ามาอยู่ในเรือนที่ 12 ของคุณ คุณคือราศีมีนถูกไหมแต่ว่าพลูโตเนี่ยจะย้ายเข้ามาอยู่ในราศีกุม ซึ่งราศีกุมเป็นเรือนที่ 12 เรือนแห่งจิตใต้สำนึก เรือนแห่งอดีตการ เรือนแห่งการฝึกฝนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณ แล้วพลูโตเป็นพลังงานที่ล้ำลึก deep มาก มันอาจจะมีช่วงเนี้ย มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างในมุมของเรื่องของอดีต เรื่องของจิตใต้สำนึก บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า sixth sense ของคุณทำงานมากขึ้นนะคะญาณทัศนะของคุณแจ่มชัดมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้นะ เพราะว่ามีนเป็นคนมีของอยู่แล้ว โดยดั้งเดิมนะมีนจะชอบเรื่องพวกนี้แหละโหราศาสตร์ แล้วก็ ไพ่ทาโร่นะคะจิตใต้สำนึก การเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาจิต การเรียนรู้เกี่ยวกับการเยียวยาศาสตร์พลังงาน เอาเป็นว่าถ้าใครที่อยู่มาสักพักหนึ่งอายุเยอะๆแล้วคุณลองสังเกตดู ตอนพลูโตอยู่ในราศีมังกรเนี่ยมันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง คุณจะไม่ได้ค่อยสนใจเรื่องที่ลึกซึ้ง คุณจะสนใจเรื่องที่เป็นสังคมผู้คนมากกว่า แต่ตอนนี้คุณจะมาสนใจเรื่องที่อยู่ภายในนะคะ การเรียนรู้เส้นทางสู่ภายในของตัวเอง ก็เป็นมิติใหม่นะคะ แต่มันจะเป็นสิ่งที่ค่อยๆเกิดขึ้น แล้วมันก็จะพัฒนาตัวเอง ภายในยุช่วง 20 ปีนี้แหละ ในมุมนี้นะคะ 20 ปีเลยนะ เพราะว่าพลูโตเข้ามาอยู่ในราศีไหนเนี่ยก็จะอยู่ 20 ปี 20 ปีหลังจากนั้นพลูโตก็จะเข้ามาสู่ราศีของคุณคือราศีมีน ซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันตอนนั้นถ้าเรายังทำคลิปกันอยู่ หรือยังเปิดไพ่กันอยู่ เราอาจจะไม่ได้มาคุยกันเรื่องนี้ แต่ว่าพูดเผื่อไว้ก็คือณโมเมนต์นี้คุณจะได้รู้สึกว่า คุณจะได้ฝึกฝนตัวเองมากขึ้น ฝึกจิต ฝึกสมาธิ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของญาณทัศนะนะคะ ตาที่3นะคะ ใครที่เรียนรู้เรื่องของจักระ ตาที่3คือ Third Eye เนี่ย จะค่อนข้าง จะค่อนข้างชัดเจน มีความชัดเจน บนเส้นทางของชีวิต มีความชัดเจนในเรื่องของการตื่นรู้นะคะ อันนี้ดีใจด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ย วนมาทั้งชีวิตก็ยังไม่เก็ตไม่รู้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะ ไม่มีการตื่นรู้ขึ้นมาสักทีนะคะ ยังทำอะไร อยู่ในโลกแบบเดิมๆ Son of Star เป็นไพ่ที่มาบอกว่าเรื่องการงานของคุณนะคะ สิ่งใดที่คุณปรารถนาคุณจัดเต็มแล้วล่ะ คุณพุ่งไปข้างหน้า Sun เนี่ยเป็นไพ่เพจ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ก็ได้ การเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการงานนะคะ ใครที่เปลี่ยนงานหรือว่าใครที่รองานก็น่าจะมีโอกาสในการที่จะพุ่งไปข้างหน้านะคะ ทิ้งทุกอย่างที่มันเป็นอารมณ์เศร้าๆหมองนะทิ้งไว้ข้างหลังได้เลยนะคะ โดยเฉพาะหลังจากวันที่ 15 พฤศจิกาไปแล้วคุณจะรู้สึกสดชื่นแจ่มใสมากขึ้นนะคะ ชัดเจนทั้งทางโลกทางธรรมนะ ชาวราศีมีนเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ ไม่มีใครมีแบบนี้นะ ขอไปดูในชาร์ตของคุณนิดนึง ไพ่ของคุณดีอยู่แล้ว มีการเฉลิมฉลอง มีเรื่องที่จะต้องยินดีนะคะ มีเรื่องที่กัลยาณมิตรจะทำอะไรให้คุณเยอะแยะ ราศีมีน ดาวเจ้าเรือนของคุณ เอาแบบโบราณก่อนเนาะ ดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัส ต้องบอกนิดนึงว่าดาวพฤหัสเนี่ยไม่ได้ช่วยแบบ อาจจะไม่ได้เป็นแรง support คุณในช่วงเวลานี้ คือดาวพฤหัสเองก็เดินถอยหลัง แล้วก็เดินถอยหลังอยู่หลายช่วงเวลาเลย แต่ดาวพฤหัสเนี่ยเขาอยู่ในเรือนที่ 4 ของคุณ อาจจะเป็นเรื่องของการทำอะไรเกี่ยวกับบ้านนะคะ การเปลี่ยนแปลงบ้าน ปรับปรุงบ้าน ใช่ไหม เดี๋ยวขอดู double check นิดนึงนะคะ คือมันต้องเปิด2หน้า หน้าหนึ่งเป็นปฏิทินโหราศาสตร์ อีกหน้าหนึ่งเป็นชาร์ตของคุณ แป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้เราพูดถึงอะไร ใช่ ดาวพฤหัสเดินถอยหลังอยู่ในเรือนที่ 4 ของคุณ อาจจะมีเรื่องที่คุณจะต้องย้อนกลับไปดูไปจัดการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน หรืออาจจะเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ซ่อมแซมบ้านหรืออะไรประมาณนี้ หรือมันมีเรื่องที่คุณจะต้องไปเคลียร์ในเรื่องของ กรรมสิทธิ์ของบ้านก็ได้นะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่เหมือนกับคุยกันมาไม่จบ ตอนนี้มันน่าจะได้จบและได้ปิด หรือว่าถ้าจะขายจะซื้อช่วงเวลานี้มองว่าเป็นเรื่องที่คุณคุยไว้ดีลไว้แล้วมันยังไม่ได้จบไปในรอบที่แล้ว มันจะได้กลับมาพูดมาคุยกันตรงนี้นะคะ ยูเรนัสก็ยังจ่ออยู่ในปลายของเรือนที่ 3 ของคุณ ยูเรนัสจะอยู่ที่ 25 องศา คือยูเรนัสจะย้ายองศา ย้ายราศีในปีหน้า เช่นเดียวกับเนปจูน ซึ่งอยู่ปลายองศาของราศีคุณเหมือนกัน ตอนนี้บอกได้เลยว่าเป็นจุดระยะ พักตัวไว้ก่อน รอที่จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้น ในช่วงปีหน้านะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปที่เป็นของปี 2025 หรือ 2568 สำหรับทุกราศีเลยนะ แต่ขอเวลา เพราะมันต้องไปเจาะดูในเรื่องของเวลาของเดือนนะคะ เวลาที่เกิดการย้ายของดวงดาว แล้วก็องศาของดวงดาวค่อนข้างละเอียด แต่นั้นเดี๋ยวจะทำให้กับทุกๆราศีเลย แต่ณขณะนี้อย่างเดียวนะคะ รู้สึกว่ามีนลอยตัวนะ อะไรช่วงนี้ที่คนอื่นเขาโดนกันหนักๆ คุณก็ไม่ได้มีอยู่ในจุดที่จะต้องไปเจอเขาอยู่ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ อยู่ในพื้นที่ที่เป็น comfort zone ณขณะนี้ดีแล้ว คุณน่าจะเป็นราศีเดียว เท่าที่ดูมาที่ไม่ค่อยได้เจอเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมากนักนะคะ เทียบกับราศีอื่น ซึ่งก็ดีแล้ว ตอนนี้ก็ชิวๆไปนะคะ มีเรื่องอะไรที่ต้องทำคืองานนะอาจจะเป็นงานใหม่ แต่ก็ไม่ได้เป็นงานที่เหมือนกับบางราศีนะ เปลี่ยนงานใหม่ เปลี่ยนสไตล์งาน เปลี่ยนลักษณะของงานเลยนะ ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะ ของคุณมันเหมือนกับการที่คุณโฟกัสกับเรื่องของงาน อาจจะไม่ได้เปลี่ยนที่ทำงาน แต่ว่าเป็นเรื่องของการที่คุณเอาใจใส่ในเรื่องของการมีความละเอียดมากขึ้นในเรื่องของงานนะคะ Energy โดยรวมภาพรวมดีนะ ก็ขอให้ชาวราศีมีนพบกับความสุขความรักและแสงสว่างค่ะ